เส้นบนมาดู ผมก็จะแบ่งตามลายผมที่มันเป็น เราจะไม่แบ่งย้อนลายผม ถ้าเราแบ่งย้อนลายผม ผมจะเกิดอะไรขึ้น วุ่นวายปะ เราจะแบ่งตามลายผมที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ ผมก็จะแบ่ง อาจจะมองไม่เห็นนะฝั่งนู้น ทำไงให้มองเห็นวะ นี่ ขออนุญาตโอเค เรียบร้อย ลายผมเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราก็มากะเอา เอ้ยแล้วอย่างนี้จะกะได้ไงอย่างนี้เราก็กะจุดผมตกไงเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีรอยแตกของผมโคตรเยอะเลยเนี่ย แตกเล็กแตกมากแตกน้อย เพราะนั้นเราก็เลือกเอาสักแตกหนึ่งแล้วหวีเข้าไปหาอะไร เนี่ยเราดูจุดเธอแม่งแตกแล้วเนี่ย เนี่ยมันแตกอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ผมจับมือเนี่ยเห็นปะอยู่ประมาณนี้ แสดงว่าก้อนนี้แหละ เราก็หวีเช็คอีกทีหนึ่งปุ๊บแตกแม่งแล้ว เราก็หวีเข้าไปหาเลย ปุ๊บ แล้วก็จับ อันนี้แค่ให้แบ่งให้มัน แบ่งให้มัน เอ้ยไม่แบ่งให้ แบ่งให้เราเข้าใจพื้นที่นะ อาจจะไม่ต้องเป๊ะ แต่ควรจะเป๊ะ ครั้งแรกอาจจะไม่ต้องเป๊ะ พอได้ปุ๊บเราก็มาทำอะไร ม้วนเก็บผม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเหมือนในที่ผมไอ้นี่ปะ
A few moments later.
ผมก็ม้วนเก็บ มันต้องมีคนมาซูมอินนี่ตรงนี้นะ ตอนที่ม้วนนะเนาะ ว่าม้วนเก็บยังไงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ หนีบให้มันอยู่ตามมีตามเกิดแล้วกันนะ ถ้าใครดูอยู่ หนีบให้ได้ พอเราได้ตรงนี้เราก็จะได้ตรงนี้ด้วย ก็หนีบตรงนี้ไปด้วยไปในตัว ผมก็ม้วนอย่างนี้ ซูมเอาแล้วกันนะ ใครที่ไม่เห็นนะ เก็บผมนี่คือวิธีการเก็บผม
A few moments later.
ใช้ได้ หมด ใช้ได้ทั้งผมหญิงผมชายนะ จริงๆวิธีการแบ่งเนี่ย ผมชายจะแบ่งน้อยสุด ผมหญิงจะแบ่งเยอะสุด แต่พอดีว่า อาจารย์คนที่สอนน่ะเขาเรียนจบผมหญิงมาด้วยไง เราก็ได้เทคนิคการแบ่งผมตรงนี้ไปไง นึกออกปะ ถูกไหม นี่คือแอเรียของการตัด แบ่งแบบนี้สามารถตัดผมหญิงได้เลย แต่ก็ไม่อยากจะคุยนะ คุยสักนิดนึง